ติดติดเลยดิ
อืม
5 งวดเต็มๆใช่ไหมศีขรภูมิทีวี
ครับ ครับใช่ครับ
ครับ มันยังเหลืออยู่ยังไม่ได้ออกก็คือ 84 86 74 แล้วก็ 87 อีกนะ
ครับ
แต่ตัวนี้เป็นเลขตาจันก็ตรงกับอยู่ในเลขหางประทัดด้วยนะ
หางประทัด
1 ใน 4 ในตัวนั้นนะครับ ตาจันบอกว่าให้เป็นเลขทิ้งทวนด้วย ก่อนจะออกพรรษาเด้อ
ครับ
เลขทิ้งทวน
ครับ ทิ้งทวนเลยครับนี่
ก่อนจะออกพรรษา
ก่อนจะออกพรรษาอีกวันสองวัน ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ครับ ทิ้งทวนเลย ตัวนี้ฝากให้พี่น้องได้มีเงิน ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ได้ตักบาตรเทโว หากแม่นบุญกุศลมันเกิดก็ให้พี่น้องที่เบิ่งคลิป อยู่ในตอนนี้บอว่าสิเป็นศีขรภูมิทีวี
ครับ
ครับอำพลชาแนลแล้วก็พี่ออลูกอีสานที่นี่วิถีชาวบ้านเพจพระรวย
ครับ
แล้วก็บ่าวเสียงข้าน แล้วก็ช่อง
ร้อยซับ
ร้อยซับนำโชค
ครับ
ขอให้พี่น้อง ที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนรัฐบาลเด้มันสิท่านบ่นี่นะครับ
ครับ
จะอั้นไหม
รีบหา
รีบหาปู่เทพ ขอให้พี่น้องทุกท่านเฮงเฮงปังปังปู่เทพออกอยู่เพื่อนก็ได้ว่ายังต้องมาออกอยู่ศาลหลักกิโลตาจันเพราะเป็นเลขของตาจัน
ครับ
ตาจันย้ำความฝันว่าไอ้หนุ่ม5 งวดแล้ว เขาบ่เหลียวเบิงเฮาเลยเฮาอยู่นี่
อืม
อืม
มันบ่จวดก็เลยมาให้มันจวดเบิงมันสิจวดบ่
จำเป็นต้องมา
ค่ะ ค่ะ
ครับ มันสิจวดบ่นะครับ ผ่านทางมันจวดฉันพี่น้องกะอย่าลืม ฝากไว้ในใจน้ำแน่หวยตัวนี้
ครับ
นะครับ โอเคเนาะ
ครับ
ไว้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆเอ้าใครจะถามปู่เทพ
แคปไว้เลยนะครับ
ถาม
ถาม
งวดก่อนเข้า5 งวดติดคือหางประทัดตาจันใช่ไหมพี่ไพพล
ครับ
ใช่ไหมที่นี่ที่ชาวบ้าน
5 งวดแล้วนะครับ 5 งวดแล้ว
เต็มเต็มเลยครับซ้อนๆเลย1 ใน 4ตัวนี้นะครับ86ยังอยู่ 1 ใน
อืม
4ของหางประทัดตาจันแต่ตาจันฟันธงคือตัวนี้6 กับ9ตัวเดียวกัน
แปด
69นะครับ
สองหาง6กับ 9ตัวเดียวกัน
ฟันธง 69
ครับ
เข้าเลขหางประทัดมา5 งวดติดแล้วนะครับเด้อ
ครับ
อันนี้คืองวดที่6แล้ว
งวดที่6 ถ้าออกเป็นงวดที่6เลย
เลขหางประทัด เลขหางประทัดเนาะครับ
ครับตั้งแต่วันบวงสรวงจนวันสุดท้ายวันนี้ มันออกหางวดซ้อนเด้เข้าไปดูคลิปได้เลยเด้อ
ครับ
พี่ออมีอะไรถามไหม
ไม่ครับ
ผมมีอย่างถาม
นี่ครับ
ครับคุณรูปรอสิละ
อันนี้
อำพล
ผมถามหน่อยพี่
ถามว่าจังไดล่ะปู่
ว่า ถามว่ายังไงเด้อบู
ถามใช่ไหม
เห็นตัวเลขชัดเจนแล้วเนาะ
ครับ ชัดเจนแล้วชัดเจน
ชัดเจนไหม
ผู้
ชัดเจนชัดเจน
เทียบนี่คือเลขหางประทัดเหมือนเดิมใช่ไหมครับเนี่ยตัวนี้
เลขหางประทัดเลย
เลขนี้นะครับ
1ใน 4 1ใน4
1 ใน
ครับ
4
ครับ1 ใน ปู่เทพให้86เลยเด้
ครับ ตรงๆเลย
ซึ่ง86มันตรงกับเลขฟังนะครับ
อ่ะฟังดีครับ
ซึ่ง86ทำไมต้องผมต้องย้ำนักย้ำหนา มันตรงกับ1386ปปสครับ
ปปส
เลขลอตเตอรี่ปปสสลากปกสลากกินแบ่ง
ปกสลาก
ครับซึ่งมันตรงกันเลยนะครับ
แปรปก
เสือคนขี่ควายบ่พ่อสี่คน
อืม
กับควายสี่คนมันก็ออก44แล้ว
อืม
นะครับ ก็ปีที่46วิ่งควายที่ชลบุรีออกไปแล้ว
ครับ
แต่ว่ามันมีโรงพยาบาลกับปปส1386ซึ่ง86มันตรงกับเลขตาจันพอดี
ครับ
ตาจันก็เข้าฝันว่าไปแน่ย้ำมาเลยตัวนี้ ถ้าเป็นเลขผีมันต้องเป็น89สิ
ครับ
ผมก็เลยตีมาเป็น89 เลย
เก้าอ๋อกลับหัวแค่นั้นเองเนาะแค่กลับหัวก็เป็นเลขผีบอกเขาเลยเนาะ
ครับ ใช่เลขผีบอก
ครับ
เท่านั้นเอง
เด็กผีบอก
ถ้าออกออกเลย
ออกบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับเลย
ครับ
ตรง
ถ้าออกออกเลยเด้ครับ
ๆอันนี้ถึงทวนเลย
ทิ้งทวนสุดท้ายแล้ว
งวดสุดท้ายออกพรรษา
ออกพรรษาเพราะมันเข้ามา5 งวดแล้วนี่
อันนี้งวดที่6
ใช่5 งวดติดเลย เนี่ยเป็นงวดที่6ถ้าเป็นไปได้ออก
ครับ
ออกเลย ก็ยังเหลืออยู่เลขที่3ตัวที่มันยังสงสัยอยู่
ครับ
คือ84
84 หนึ่งตัว
1ตัว
ครับ
274
74
ครับ แล้วก็
78
78ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่4 1ใน4นะครับ เลยดึงมานี่ อาจารย์ให้ดึงมานี่
อืม
ยูพลกับออกคลิปไปแล้วเนาะ
ครับออกเต็มๆไปแล้วตัวนั้นเป็นชุดใหญ่เลย
ครับ ชุดใหญ่ไปแล้ว ฉะนั้นฝากให้พี่น้องวิเคราะห์เอา
ครับ
สนับสนุนรัฐบาล
ครับ
บอส่งเสริมมันในการพนันทุกสิ่งอย่าง
ครับอันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับท่านผู้ชม
นะครับ ครับ
เป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับ
ให้พิจารณาเอานะครับ
ครับ
ให้พิจารณาเอาเนาะ
ได้แล้วเนาะพี่ขุมทรัพย์เนาะ
นะครับ ก็
นะครับท่านผู้ชม
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับปู่เทพมาให้ปล่อยเลขที่หลักกิโลนะครับ
ครับ
นะครับพศ2566นะครับ
เข้าฝันนะเป็นเข้าฝันแล้วก็เลขหางประทัด
6กับ 9เป็นตัวเดียวกันนะครับ6กับ9
มีแค่นี้เลยครับ
ครับผม
แข็งๆเลยแข็งๆขึ้นมาเลยนะ
แข่งๆเลยนะครับ